หวัดดีเจ้า วันนี้ จะมาผัดดอกหอมเด้อ ผัดดอกหอม ผัดผักกาดดอก จะลวกให้ก่อนเนาะ พี่จะลวกก่อน ง่ายจริงนะ ผัดดอก ผัดดอกหอม ผักผักกะหล่ำกะหล่ำดอก จะแกงก็ง่ายไงผัดเอา ลวกก่อน เอาไปลวกก่อนนะคะ ครับ ตั้งน้ำละลวกแล้วก็ผัดกำเดียวนะเจ้า ผัดดอกหอม กะหล่ำ ดอก เอามาลวกก่อนนะ ผัดใส่หมูสับนะเจ้าเนาะ โอ้จะกินยัง วัน ครับ มีอะไร โฆโฆษณาเหรอ เออเออเออไปละไปละไปดูดิให้ โอเคครับ ครับ ไปดูโฆษณาก่อน โฆษณาเหรอ ฮะ อ๋ออ๋อดูโฆษณา โอเค โอเคนะ โอเคยัง หลานบ่าวโทรศัพท์โฆษณา อันอย่างก็โทรทัศน์ ดูมิกกี้อยู่ ลวก ลวกให้ก่อนเนาะ ลวกแล้วลวกให้มันสุก แล้วก็จะ ทุบหอม ผัดใส่อัน เดี๋ยวจะผัดใส่ ผัดใส่อัน หมู กระเทียมจีนเจ้ามันอันใหญ่ทุบเอา ตกใจหมดทั้งไร ผัดดอกหอมนะคะ นี่ ดอกหอมดอกหอม ผัดดอกหอม ใส่หมูสับ หมูแข็ง แช่กัน หมูหมูหมู ผัดกะหล่ำดอกนะเนาะ กะหล่ำดอกใส่ใส่หมูสับ อือกินอย่างกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องได้อย่างกินเจ้า ยายจะผัดอันกะหล่ำดอก ใส่หมู โอเคนะเจ้านี่ พอกันเนาะพริก ลวกก่อนนะเจ้าเนาะถ้าลวกมันสุกสุกโวยหน่อย ลวกก่อนจ้ะลวกกะหล่ำ ลวกคือมันสุก ลวกคือมันยุบอะเนาะ แล้วเราก็มาผัดกำเดียวนะเจ้า เตรียมเครื่องเครื่องไว้ละ หมู หมูบด แค่นั้นมันก็มันนั่นแข็งหมูอะ หมูบด แข็ง อันนี้นะเดี๋ยวไปเตรียมขวดก่อน เอาข้างนอกนะ ลวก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  เอามาลวกก่อนนะเจ้าเนาะเพราะว่ามันจะได้ พอพัดกำเดียวมันจะได้สุกเลยทีเดียวเลย กะหล่ำดอกนะเจ้า เราจะพัดใส่หมูสับ ต้องมาลวกก่อน เจ้า เอาตั้งกระทะ ตั้งกระทะเลยนะเจ้านะ ผัดเลยนะคะ นี่จะเอามาลวกก่อนเนาะเพื่อมันสุกได้ตีแล้วเราก็มาผัดทีเดียวนะส้มเส้นส้มเส้นนะเจ้าเนาะ